รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดอาคารศูนย์การแพทย์แผนไทยที่จังหวัดอุดรธานีแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดอาคารศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่แปดจังหวัดอุดรธานีโดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียงและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม โดยศูนย์แห่งนี้จะเป็นต้นแบบการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกอย่างครบวงจรทั้งด้านการป้องกันส่งเสริมสุขภาพรักษาพยาบาลและฟื้นฟูครอบคลุมเจ็ดจังหวัดได้แก่อุดร สกล นครพนม เลย หนองคาย หนองบัวลำพู และบึงกาฬ สามารถเบิกค่ารักษาได้ตามสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าการขยายบริการด้านการแพทย์แผนไทยจะช่วยรองรับความต้องการบริการของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันก็สามารถสร้างความมั่นคงในเชิงเศรษฐกิจให้กับประเทศได้โดยเฉพาะที่จังหวัดอุดรธานีมีผู้ต้องโทษคดียาเสพติดมากกว่า สามพัน คดีคลินิกบำบัดยาเสพติดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยจะมีส่วนช่วยแก้ไขปัญหานี้ร่วมกับองค์กรอื่นๆในพื้นที่ได้อย่างดี ซึ่งภายในศูนย์แห่งนี้ประกอบไปด้วยคลินิกกัญชาทางการแพทย์คลินิกหัตถการนวดรักษาคลินิกอภัยสันตาคลินิกมารดาหลังคลอดคลินิก ไอ พี ดี คลินิกบำบัดยาเสพติดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและชุมชนล้อมรักซึ่งมีผู้เข้ารับการบำบัดสะสม สองร้อยสิบห้า ราย
นะครับ ก็ช่วยเป็นหูเป็นตาดูกันนะครับ บุคลากรไม่พอแต่ไปได้ นะบุคลากรไม่พอไปได้เราต้อง เพิ่มเติม ทุก ทุกหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะทุกหน่วย ก็ตระหนักดีครับว่า เราจะเพิ่มอย่างไรทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่พอทั้งหมดแต่ว่า เราก็ จะพยายาม คิดคำนวณในตัวเลขอย่างวันนี้เนี่ย สามร้อยสี่ล้านคนครั้งที่เข้าโรงพยาบาลน่ะที่เข้าโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลทั้งปีเลยสามร้อยสี่ล้าน คนครั้ง เราก็พยายามจะรักษา ตัวเลขอันนี้ไว้ไม่ให้เพิ่มขึ้นเยอะโดย มีบริการด้านอื่น นะก่อนเข้าโรงพยาบาลอาจจะ เป็นแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกนี่ก็เป็นจุดใหญ่หนึ่งที่เรา จะ ให้ ใช้บริการตรงนี้เนี่ยที่จุดเข้าไปโรงพยาบาลในเรื่องของ service medical